สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต นิยามใหม่ของการประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะครับปกติช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะไปซื้อของฝากให้ท่านผู้ชม
ใช่
อ่า
นะ
แล้วครับ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ไปไหน แต่ว่าเป็นปีใหม่ เราก็มีของขวัญมอบให้คุณผู้ชมแน่นอน
ครับ
ง่ายทีเดียวคุณผู้ชมส่ง SMS เข้ามาตามเบอร์ข้างล่างนี้พิมพ์แค่ U1
อืม
ของขวัญมีอะไรบ้างครับ
ชิ้นแรกเลยครับ Canon Printer 1 เครื่องสำหรับคนที่ส่งเข้ามาคนที่
ครับ
200นะต้องคนที่
ก็
200 เท่านั้น
อ่าฮะแล้วก็สำหรับ 10 คนแรกนะครับ ก็จะได้ปฏิทินกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตทั้งหมด 10 ชุดครับ
และคนที่ 60 นะครับผมก็จะได้รับนะครับกระเป๋าเดินทางขนาด 20 นิ้วจาก Index Living Mall ครับ
ยังไงก็ส่งกันเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ร่วมลุ้นกันว่าใครจะได้ของขวัญปีใหม่จากพวกเราไปครับ
ใช่
แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ เรามาอวยพรกับท่านผู้ชมกันดีกว่า
ใช่จะปีใหม่แล้วนะเอาใครก่อนดี
ครับ
เอาใครกันดี
นู่นเลย
โอเค
นู่นเลยส่งมานู่นเลย
เรียงเลย
ผมก็ได้เมื่อกี้ผมคนสุดท้ายแล้ว นี่ผมขอคนแรกบ้าง
โอเค
ได้
ครับปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็อยากจะอวยพรปีใหม่ให้คุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมมีความสุขมากๆ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาและที่สำคัญครับ มีความฝันอยากจะเดินทางไปไหน ไปเที่ยวที่ไหน ทำซะครับ เริ่มซะ และคุณจะได้ไปเที่ยวรอบโลกแบบพวกเราครับ
นะครับใครต่อไปดีผม
เรียงเลยครับ
อ่ะเรียงเลยฮะ
ใช่ไหมตามผมเลยใช่ไหมโอเคต้องบอกเลยว่าปีใหม่นี้ขอท่านผู้ชมเนี่ยมีความสุขเยอะนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับอยากไป
ครับ
ครับ
เที่ยวที่ไหนอย่างที่นิวบอกนะครับไม่มีที่ไหนที่เป็นไปไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับ
nothing is impossible
ใช่ครับ
ว้
นะครับ
นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
า
อยากไปไหนนะครับไปตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะต้อง
ครับ
ฮะ
บอกเลยว่าถ้ายิ่งผ่านไปการเวลาผ่านไปมันก็ยิ่งไปลำบาก
ใช่เพราะโลกเราเนี่ยใหญ่มาก
ครับผม
ใช่
ถ้ายิ่งเริ่มช้าก็ยิ่งไปได้น้อย ต้องรีบๆเริ่มจะได้แบบไปทั้งโลกเลย
อือฮึ
ใช่แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขเยอะๆนะครับ
อืม
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วต่อไปใครดีต่อไป
ผมก็ได้ครับก็เช่นกันครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆครับผมแล้วก็ขอยกมือขึ้นครับ
ครับ
ขอให้คุณพระศรีพระรัตนตรัยนะครับ
ครับผม
จงดลบันดาลทุกคนมีความสุขแล้วก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้ชีวิตมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขครับผม
สา
สาธุ
ธุครับผมก็เหมารวมนะครับทั้ง3คนมาอยู่ที่ผมนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะครับผมถ้าใครอยากไปเที่ยวไหนก็ไปย้อนดูรายการ The First Ultimate ได้นะเรามีหลาก
อืม
เป็น guideline เป็น guideline ครับ
หลายที่มากๆเลยเป็น guideline นะครับผมแล้วก็สามารถมาดูเป็นไกด์ได้
ใช่ฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าครับผม
สำหรับวันนี้ครับ เราจะเที่ยวสุดโลกไม่ได้เลยถ้าขาดผู้ใหญ่คนสำคัญของเราที่คอยสนับสนุนเราให้ไปเที่ยวสุดโลกกันนั่นก็คือกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับ
ถูกต้องถูกต้อง
Index Living Mall ครับ
Canon Printer ครับ
คามิวระแล้วก็คิงซีครับ
เข้าสู่ปี 2017 แล้วนะครับต้องบอกเลยครับท่านผู้ชมว่าปีนี้เนี่ยมันกว่าเดิมแน่นอนเพราะ
ครับ
อืม
เราจะไปอีกหลายประเทศนะครับให้ท่านผู้ชมไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ
ครับ
ครับผม
แต่วันนี้น่าเสียดายครับ เวลารายการเราหมดลงแล้ว แต่อาทิตย์หน้ายังมีแน่นอนจะไปประเทศไหนติดตามให้ได้ครับสำหรับวันนี้เรา4คนลาไปก่อน
ครับ
พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
บาย
จะไปไหนต่อไป
ไปยุโรป
ยุโรปอ่ะมีนาได้ไหมได้ไหม
ผมจะไปนอกโลก
ไปเลย
จะไปญี่ปุ่นใช่ไหม
ไปนอกโลก
เดี๋ยวพี่จะพาไป
ไปแล้วเลย
The First Ultimate Amarin Tiwi.